สวัสดีครับ สวัสดีวันหยุดวันอาทิตย์นะครับ ก็มีของมาส่งผมอีกแล้ว เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า แกะออกมาแล้วตรงปกหรือเปล่า ผมสั่งมาตอนเที่ยงคืนของคืนวันเสาร์นะครับ เขาส่งมาจากปทุมธานีนะครับ พอดีเปิดไลน์มา แล้วเจอของที่อยากได้และในราคาในราคาที่ Amazing มากเลยนะครับ ผมก็เลยจัดการสั่งเข้าไปแล้วก็โอนเลยนะครับ โหพี่เขาแพ็คมาโคตรหนา แต่กรรไกรผมก็ไม่คมอ่ะ เดี๋ยวขอแกะก่อน แป๊บหนึ่งนะครับ มีดก็ไม่มี แพ็คมาหนามากเลยนะฮะ มาดูกันว่ามันคืออะไร โอ้ย อุ้ย มาแล้ว กล่องช่างแม่งเอาออกเลย มาแล้วดูซิมันคืออะไร เฮ้ย จากหน้ากล่องคือตรง คือตรงปกในสิ่งที่ผมสั่งไป เฮ้ย ไอ้ยา กล่องมา มันคือ สาม เอ็กซ์ Tactical Scope เป็นงานของ King Arm นะครับ เป็น Made in Hong Kong นะครับ เฮียโคตรแรอะเป็นสโคปที่เขาชอบเอาไปในในเกมหรือในอะไรเขาเอาไปใส่กับ เอ ยู จี เอ สาม นะครับ แต่จริงๆแล้วมันใส่ก็ได้ทุกปืน แต่ว่าเป็นสโคปขาเตี้ยนะ เปิดมาดู ไอ้ยาทำไมกูได้มาถูกจังวะ ฉีมาแล้ว โอ้โห เป็นสโคปยิงไวนะครับ อาจจะมีฝุ่นเล็กน้อยนะครับ มันกล้องอยู่ไหนเนี่ย เออ หาไม่เจอไม่เป็นไร เดี๋ยวดูภายนอกก่อนแล้วกัน เป็นสโคป มีรางสองทางแล้วก็ใส่ฐานตรงนี้ดูที่ไฟติดหรือเปล่า ไฟเปิดตรงนี้อะน่าจะไม่มีฐานนะ โอเค เดี๋ยวลองใส่กับปืนดูว่าเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวรายละเอียดอย่างอื่นเดี๋ยวผมไปเช็คเองทีหลัง เดี๋ยวลองใส่กับปืนดูก่อน นี่นะครับ ผมก็ใส่กับปืน เอ็ม เค สิบสอง ผมแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้ มันจะมีรางยกสูงในตัวนะ ผมลองเล็งและระดับสายตาผมโอเคเลย ในการแบบไม่ใส่หน้ากากนะ ระดับสายตาพอดีเลยกับความสูงที่แนบกับพานท้าย แล้วนี่เวลาซูมหมุนหมุนหมุนนี่หมดเลยเนี่ย เวลาซูมหมุนตรงนี้นะ แล้วก็ส่วนตรงนี้จะเป็น ส่วนตรงท้ายนี่จะเป็นแบบปรับความชัดของค่าสายตาของแต่ละคน ก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณนะครับ โห ราคาดีมากเลย หน้าเว็บ หน้าเว็บของ Tiger หนึ่งหนึ่งหนึ่ง อยู่ที่ประมาณ สี่พันสี่ร้อย นะครับ สโคปตัวนี้ แต่ผมได้มาแบบราคาดีจัด ขอบคุณนะครับ